ก็คือได้รับมอบหมายจากทางค่าย Rookie Thailand อะนะคะภายใต้บริษัท
ครับ
Beginner Perfect อะนะคะที่ว่าให้มาดูแลศิลปินก็คือน้องพร้อมน้องหยิ่นน้องวอที่ถูกเอ่อกระทำละเมิดทางโซเชียลอะค่ะก็เท่าที่ดูแล้วมันก็เข้าข่ายเป็นความผิดอาญามันเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอะนะคะก็เลยวันนี้ก็เลยเดินทางมาที่นี่เพื่อที่ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ติดตามตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดค่ะ
ครับ อือฮึ อือฮึอันนี้เราได้เห็นข้อความที่ฝั่งคู่กรอ่าที่เขามาโพสต์อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ก็เห็นทั้งหมดแล้วเออส่วนใหญ่ก็เป็นถ้อยคำหยาบคายแล้วก็เป็นข้อความที่มันมีการใส่ความแล้วก็หมิ่นประมาทด้วยนะคะก็เออโดยหลักก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ครับ
ก็จะเป็นความผิดในทางอาญานะคะแล้วก็ในส่วนของทางแพ่งก็ก่อให้เกิดความเสียหายก็เดี๋ยวคงต้องพิจารณากับทางค่ายอีกทีหนึ่งว่าเราประสงค์จะดำเนินคดีในส่วนตรงนี้ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าหลักๆตอนนี้เท่าที่พูดคุยกันทั้งหมดเราต้องการให้ เอ่อตัวผู้กระทำได้รับโทษทางอาญาเสียมากกว่าค่ะ
ครับอันนี้คือตั้งแต่เรามีข่าวไปเงี้ยทางคู่กรณีได้ติดต่อเข้ามาหรือขอพูดคุยอะไรก่อนไหมครับ
ยังค่ะยังไม่เคยได้ติดต่อยังไม่ได้พูดคุยอะไรนะคะ
ครับ
จริงๆที่ที่เดินทางมาในวันนี้เราต้องการให้เจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่อติดตามในส่วนของในส่วนของการยื่นหนังสือประสานเกี่ยวกับระระหว่างองค์กรด้วยกันแต่ถามว่าในส่วนของเราตอนนี้คือเราทราบทราบอยู่ว่าผู้กระทำคือใครแต่ว่าเราต้องการหลักฐานในทางราชการที่มันชัดเจนมากขึ้นเพื่อประกอบสำนวนคดีต่อไปค่ะ
อือฮึ อะฮะ อือฮึ ด้านอาญานี้เราสามารถเอาผิดยังไงได้บ้างครับเราสามารถเรียกปรับหรือจับหรืออะไรยังไงไหมครับ
ค่ะ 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 ก็โทษจำคุกสูงสุดคือสองปีนะคะ ปรับสูงสุดคือสองแสนบาท
อือฮึ
สำหรับคดีที่ได้ทำแต่ว่าเออเท่าที่ดูการกระทำทั้งหมดเนี้ยมันเป็นมันเป็นการกระทำที่หลายครั้ง มันก็จะนับไปเป็นการกระทำที่ต่างกรรมต่างวาระกันไปค่ะ
อือฮึ ครับอันนี้คือหลายบุคคลไหมครับที่ที่เราได้ดูใน Social
จริงๆจริงๆหลายบุคคลนะคะแต่ว่าตอนนี้เราเอ่อในส่วนของคนอื่นเนี่ยเราได้ดำเนินการพักไว้ไว้ไว้แล้วแต่ว่ารายเนี้ยค่ะมันกระทำเยอะและหลายครั้งมากเราต้องการให้ทางปอทช่วยยืนยันตัวบุคคลที่ชัดเจนแน่นอนมากขึ้นก็วันนี้ที่เรามายื่นก็คือจะมีแค่หนึ่งราย
อือฮึ อืม
ค่ะ
อันนี้ทางต้นสังกัดได้บอกไหมครับว่าจะเอาความถึงที่สุดยังไงบ้าง
เอ่อถึงที่สุดค่ะในในทางอาญานะคะแต่ว่าในทางแพ่งเรายังไม่ได้คุยกันว่าเราประสงค์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรหรือเปล่าแต่ว่าจริงจริงๆตรงเนี้ยไว้คุยกันทีหลังก็ได้กับทางค่ายแต่ว่าคือทางค่ายเนี่ยอืมไม่ได้คือประสงค์อยากให้ดำเนินคดีในทางอาญาเพื่อที่จะสร้างบรรทัดฐานที่ดีให้กับสังคมต่อไปเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของการกระทำความผิดทางโซเชียลเนี่ย
เยอะ
มันเยอะมากแล้วมันก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างมากนะคะแล้วก็เอ่อ
อือฮึ
เรามาในวันนี้เพื่อที่จะดำเนินคดีเพื่อนอกเหนือจากการที่เราต้องพิสูจน์ในความบริสุทธิ์ของเราที่หมายถึงว่าต้องปกป้องน้องศิลปินในค่ายด้วยเพื่อที่จะเคลียร์ว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหานะคะแต่ยังไงก็ตามไอ้ตรงนี้ผลพลอยได้ของมันก็คือมันจะสร้างบรรทัดฐานที่ดีให้กับสังคมต่อไปมันก็เป็นการยับยั้งและป้องกันการกระทำความผิดที่อาจเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตทั้งจากตัวน้องคนที่เรากำลังดำเนินคดีเองหรือจากบุคคลอื่นที่ได้ติดตามข่าวอยู่ก็อาจจะฉุกคิดต่อไปในคราวหน้าที่จะเริ่มทำอะไรลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคไหมฮะ
ถ้าเขา
อืม
ถ้าเขายินดีขอโทษ ตรงนี้จะจะจะยังดำเนินคดีอยู่ไหม
ค่ะ เออเชื่อว่าเชื่อว่าทางค่ายก็ก็พร้อมที่จะ
พร้อมที่จะรับคำขอโทษ
ใช่นะคะแล้วก็ในส่วนตัวน้องๆเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในในเรื่องของการดำเนินคดีหนึ่งคือเราต้องการให้เขาหลาบจำ
อือฮึ
นะคะให้เขาเข็ดหลาบให้หลาบจำแล้วไม่ไปกระทำความผิดอีกทีนี้ในส่วนของว่าถ้าสมมติว่าตัวน้องเขาเนี่ยเขารู้สึกสำนึกถึงการกระทำความผิดเชื่อว่าทั้งน้องพร้อมน้องหยิ่นน้องวอนะคะแล้วก็ทางค่ายก็ยินยินคงยินดีอยู่แล้วนะคะค่ะ
ยินดีที่จะให้อภัย น้องคนที่เราเลือกมาดำเนินคดีวันนี้เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ไหมเป็นแฟนคลับ
เออก็ถามว่าจะใช่ เอฟ ซี ไหมถ้าถ้า เอฟ ซี ก็คงไม่ได้ไปกล่าวว่าน้องในทางเสีย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
หายในทางร้ายอยู่แล้วแต่ก็เชื่อว่าเขาก็คงติดตามอยู่ตลอดพอสมควรเพราะว่าก็รู้ความเคลื่อนไหวของศิลปินในค่ายทั้งทั้งน้องหยิ่นน้องพร้อมน้องวอนะคะว่าเอ๊ะวันนี้ไปทำอะไรหรือมีความคืบหน้าหรืออะไรยังไงก็คือเอาเอาบริบทตรงนี้มากล่าวถึงโดยตลอดก็เชื่อว่าก็คงได้ติดตามนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าเป็น
ครับ อืม
เอฟ ซี ที่รักใคร่และชอบพอน้องจริงๆก็คงไม่ได้มาว่ากล่าวให้ให้เสียหายค่ะ
ที่ที่เลือกมาทั้งหมดมีกี่โพสต์มีกี่ข้อความที่จะ
อืม
นำมามอบให้พนักงานสอบสวน
ก็ก็ประมาณสิบนะคะ
สิบสิบครั้งอ๋อประมาณสิบครั้งเขาโพสต์ผ่านอะไรครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อะไรนะคะ
โพสต์ผ่าน
โพสต์ที่ที่เขาโพสต์เนี่ย
ผ่านทวิตเตอร์ค่ะ
ทวิตเตอร์
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีคนแชร์ต่อไป
มีมีมีคนรีทวิตไปค่อนข้างเยอะมากเป็นหลักบางโพสต์ก็เป็นร้อยบางคนโพสต์ก็หลักพันเหมือนกัน
อืม อยากจะฝากเตือนอะไรคนที่ไปรีทวิตเขาต่อเพราะว่ามันจะมีความผิดเท่ากับคนโพสต์
เท่ากันนะคะขอบคุณมากที่ถามอันนี้เพราะหลายๆคนคือไม่รู้ว่า
ครับ
ไม่รู้ใช่
ตัวเองไม่ใช่คนพิมพ์ตัวเองแค่คนกดแชร์จริงๆอยากให้ทราบเอาไว้เลยว่าแชร์มีค่าเท่ากันกับคนพิมพ์ดังนั้นเมื่อเราส่งต่อมีการแชร์ข้อความที่มันทำมันมีการหมิ่นประมาทลักษณะอย่างเงี้ยโทษเท่ากันรับโทษเท่ากันแล้วก็เราก็มันเจตนามันก็เหมือนกันนะคะต้องการเผยแพร่ข้อความใส่ร้ายที่ทำให้เสียหาย
ครับ
ดังนั้นก็คือใครที่ที่แชร์อยู่หรือรีทวิตอยู่ไปไปลบได้ก็ลบซะเพราะว่าเออมันก็อาจจะอาจจะนะคะที่เราจะดำเนินคดีเขาต่อไปในในภายภาคหน้าก็ได้เราอย่าไปสุ่มเสี่ยงดีกว่าค่ะ